ครับ เรามาฟังเสียงท่อกันนะครับ
นี่ก่อนเสียงดัง
ผมจะสตาร์ทดูว่าเสียงท่อ จะดังขนาดไหน ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ